สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับโปรแกรม SketchUp ในมุมมองใหม่ๆนะครับให้กับคนหลายคนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ระดับจาก basic เลยนะครับไปสู่ขั้น advance นะครับแล้วก็หลายคนจะมองภาพว่าเฮ้ยมันยากไปหรือเปล่าหรือง่ายไปหรือเปล่านะครับลองมาดูกันเลยนะครับก็ก่อนอื่นนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่าด้วยนะครับให้คุณเข้าใจก่อนว่าโปรแกรม SketchUp เนี่ยมันเป็น Surface Modeling ความหมายคือถ้าเราเลือกเครื่องมือนะครับ อย่างเช่นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยลากกันไปอย่างนี้ครับ นะครับ ตามแกนต่างๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ face ขึ้นมานะครับ face กับ edge ขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้คือหลักการง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2D นะครับหรือ 3D ก็ตามเนี่ยจะขึ้นจาก 2D ก่อนเสมอ และตรงนี้ต่อไปนี้นะครับ เราจะเรียกบริเวณนี้นะครับว่าขอบ บริเวณนี้นะครับเรียกว่าขอบ และตรงกลางเนี่ยเรียกว่า face ถ้าขอบใดก็ตามนะครับหายไป face ที่อยู่ติดกับขอบนั้น ก็จะหายไปด้วยเสมอ และนี่คือ basic ง่ายๆของ Surface Modeling เราลากเส้นคืน นะครับ มันก็จะซ่อม face ขึ้นมา auto และถ้าเรา split face นะครับด้วยเส้นครับ มันก็จะแบ่ง face ออกเป็นส่วนตามต้องการเลย แล้วก็เวลาเราลบ edge ใดๆก็ตามที่มันจะเหลือ face นั้น face นั้นก็จะหายไปด้วยนะครับ อันนี้คือ basic เลยเขาเรียก surface modeling ง่ายๆอย่างนี้นะครับ โดยหลักการ และเราใช้คำสั่ง p push pull ดึงขึ้นมา อย่างนี้ครับ อันนี้คือ basic ในโปรแกรม SketchUp ไม่ยากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ surface modeling นะครับ มันก็มาพร้อมกับถ้าเราลบนี้ไปสังเกตนะครับ ว่าเราจะเห็นว่านะครับ มันจะมี ข้างในกับข้างนอกเสมอนะครับ face เหมือนกล่องกระดาษนะครับ surface modeling นะครับ ก็คือหลักการคล้ายๆกับกล่องกระดาษ ด้านนอกจะสีขาว ด้านในจะสีเทา นะครับ นี่เสมอนะครับ บางครั้งเราเขียนเห็นไหมครับ มันเหมือนเสื้อ มันกลับด้านกัน นั้นต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้าเราเจอเสื้อกลับด้าน วิธีการคือคลิกขวาที่ face นั้นแล้วกด revert face ให้มันเป็นสีขาวครับ หรือคลิกขวานะครับที่สีดำแล้วกดนะครับ orient faces มันจะแปลงให้เราเป็น face นะครับ แล้วก็ให้เราคลิกทั้งหมดแล้วก็ revert face อีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิด ต้องระวังให้ดีนะครับ นะครับ คลิกขวาที่ face erase ลบ face ได้ และเราก็ซ่อมโดยการกดเส้นทับเข้าไปนะครับ ง่ายๆเลย อันนี้ surface model เราสามารถกด M หรือ move นะครับ ดึงเปลี่ยน face ได้ให้มันเคลื่อนที่ได้นะครับ ดึง face ให้เคลื่อนที่ได้ และนี่คือข้อดีนะครับของ surface model นะครับอย่างนี้ อันนี้คือ basic เลยนะครับ ทุกคนเล่นได้ไม่ยากครับ M หรือ move อย่างเงี้ยนะครับง่ายๆทำ shape แปลกๆได้ นะครับ แต่ข้อเสียของมันคือนะครับ เวลาเรากด move ออกมาแล้วกด Ctrl 1ทีมัน copy นะครับ เวลากด move ออกมา Ctrl 1ที copy แล้วเอามาติดกันอย่างนี้ครับ มันจะกลายเป็นนะครับ ติดกันอย่างนี้เลยนะครับ ต้องระวังให้ดีและข้อนี้แหละครับ คือข้อที่หลายคนอาจจะงงนะครับ ไม่รู้แก้ปัญหายังไงฝ่ามือใหม่ วิธีการแก้ง่ายมาก นะครับ เราครอบทั้งหมดอย่างนี้ครับ หรือคลิก 3 ทีนะครับ คลิก 3 ทีที่ชิ้นงานคือเลือกทั้งหมด คลิกขวา make group แล้วก็คลิกขวา make group แล้วจับมันมาต่อกันอย่างนี้ นะครับ ปุ๊บ มันก็จะไม่ติดกันละนะครับดังนั้นเองนะครับ ด้วยคำสั่ง make group ตัวนี้มันทำให้ชิ้นงานเรากลายเป็น object object หนึ่งเลย แล้วมันก็จะไม่ interact ก็คือไม่ติดกับโปรแกรม ไม่ใช่โปรแกรมครับ ไม่ติดกับชิ้นงานอื่นนะครับ นี่คือตัวอย่าง ความหมายคืออะไร ต่อไปนี้นะครับสำหรับมือใหม่หรือมือเก่านะครับ สร้างชิ้นงานขึ้นมา กด ชิ้นงานขึ้นมานะครับ แล้วก็ออกคำสั่งเลย make group เลย นะครับ สร้างชิ้นงานออกขึ้นมา ออกคำสั่ง make group และถ้าเราเอามาต่อกันครับ มันก็จะ กลายเป็นชิ้นงานที่ไม่ติดกัน ย้ายจากกันได้นะครับอย่างนี้ เมื่อมี make group แล้วนะครับ โปรแกรม SketchUp ยังมีคำสั่ง make component make component คืออะไร ถ้าเรามีชิ้นงานตัวนี้หนึ่งอัน make group มีชิ้นงานตัวนี้หนึ่งอัน ผมคลิก3ที คลิกขวา make component นะครับ มันจะให้เราตั้งชื่อ make component เนี่ยจะให้ตั้งชื่อเลยนะครับ definition name เลย แต่เราไม่สนใจอันนี้ เราตั้งชื่อว่า component number one นะครับ กด create แล้วเราก็ copy ไป เอาละครับ make group เนี่ย เวลาเราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ edit นะครับ เรากด p push pull มันขึ้นแค่อันเดียว แต่ถ้าเป็น component ครับ เราดึงปุ๊บมันเปลี่ยนทุกตัวพร้อมกันเลย และนี่คือความแตกต่างระหว่าง group และ component ครับ เวลา edit แล้วเนี่ย มันก็จะแก้ให้เรา auto เลยนะครับ ต่อไปครับ ถ้าเราทาสีข้างในแน่นอนครับ มันก็จะเปลี่ยนด้วย auto เพราะเป็นชิ้นเดียวกัน อันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเราเติมเข้าไปมันก็ออกอันเดียวนะครับ เข้าไปข้างในปุ๊บทาสีเข้าไปนะครับ มันก็จะออกทั้งหมดเลย อันนี้คือ basic ของการทำงานนะครับ เข้าทั้งหมดปุ๊บ ทาสีที่ไม่มีสีเข้าไป มันก็จะ edit ให้เรา แค่นี้นะครับ อันนี้คือ basic ง่ายๆนั่นเองนะครับผมเอากรุ๊ปออกไปเพราะว่ากรุ๊ปเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ ลบออกไป component เหมือนกันครับ ถ้าเราแก้ มันก็จะเปลี่ยนแค่ ถูกไหมครับ อันเดียว ไม่ใช่เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ และนี่คือกลยุทธ์ในการทำงานครับ ถ้าเราต้องการทำงานให้มีประสิทธิภาพ เราควรใช้คำสั่ง component ดูประโยชน์มันคืออะไรครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมมีกระเบื้อง ผมพิมพ์1ฟุต comma 1ฟุต enter เอาใหม่ครับ ผมพิมพ์1ฟุตนะครับ comma 1ฟุต นะผมกด full extend นะครับ ผมกด p push pull พิมพ์.5 นิ้ว enter ผม make component นะครับ ตั้งชื่อเขาว่า tile กระเบื้อง ต่อไปผม copy มันครับ ยกนี้มาวางตรงนี้นะครับ คลิก ถ้าต้องการเพิ่มอีก 11 ตัวกดคูณนะครับ หรือ x 11นะครับ ครอบตรงนี้มา Copy จากมุมนี้มาไว้มุมนี้ กดคูณ 11 ถ้าต้องการอีก 11 ตัวเป็น 12 คูณ 12 เอาละครับ ตอนนี้ถ้าผมทำเป็นกระเบื้องอย่างนี้นะครับ และผมก็จะเปลี่ยนแปลงมัน ผมดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ แล้วผมก็ทาสีส้มเข้าไป แค่นี้แหละครับ ผมก็ได้ทั้งหมดเลย และถ้าผมต้องการแก้ไขกระเบื้อง offset ขึ้นมานะครับ แล้วก็กด M นะครับ แล้วก็ alternate ก็ได้นะครับ alternate แล้วกดขึ้นมาข้างบนปุ๊บ มันก็กลายเป็นตัวดึงขึ้นมาอย่างนี้ หรือกดขึ้นมาขึ้นก็ได้นะครับ ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ขึ้นมาได้ เห็นไหมครับ ผมก็เปลี่ยนได้เลยทันที ง่ายดายมากเห็นไหมครับ นี่คือกลยุทธ์ของการใช้ component ในการทำงาน ผมเปลี่ยนสีทีหนึ่งตัวนี้ เป็นสีเหลืองเลยนะครับทันที แต่ถ้าผมต้องการเปลี่ยนตัวนี้เป็นสีเขียว ถ้าผมต้องการโซนนี้นะครับ เป็นสีเขียว ผมทาเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมทาตรงนี้เป็นสีเขียว ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันไม่สามารถจะเปลี่ยนทั้งหมด เปลี่ยนแค่โซนนี้เป็นสีเขียวได้ เพราะว่ามันคือ component เดียวกันใช่ไหมครับ นั้นเองถ้าต้องการเปลี่ยนบางตัวนะครับ ให้เราทำอย่างนี้ครับ เลือกมันนะครับ แล้วคลิกขวาจำให้ดีนะครับ make unique แล้วดับคลิกเข้าไปใหม่ครับ แล้วเราก็ทาสีเข้าไป มันจะกลายเป็นสีเขียวแค่โซนนี้เท่านั้นเองครับ และนี่คือคำสั่งที่ดีครับ make unique นะครับ make unique นะครับจำให้ดีนะ make unique บริเวณนี้ครับ กดปุ๊บ คลิกขวา make unique มันเป็นตัวใหม่ละ แล้วก็ทาสีเข้าไปนะครับ แล้วก็ทาสีน้ำเงินเข้าไปนะครับจำให้ดีนะครับ นี่คือหลักการนะครับ make unique เรียบร้อยครับ จบละ ง่ายๆนะครับ นี่คือ basic ของการใช้คำสั่งนะครับเสียผมไฟล์แล้วก็ new อีกทีหนึ่งมาดูต่อครับ เทคนิคตรงนี้ใช้ได้หลายตัวนะครับดูตัวอย่างทำเก้าอี้ก็ได้ครับ ผมทำเก้าอี้มาตัวหนึ่งนะครับ เป็นเก้าอี้ตัวหนึ่งประมาณนี้ และผมก็นะครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ ผมเป็น make component เลยนะครับ create ต่อไปครับ ผมจะ copy มันนะครับ จากมุมนี้มาไว้มุมนี้นะครับ แล้วผมจะออกคำสั่ง mirror ครับ ดูนะ กด scale ครับ แล้วดึงครับ scale นะ scale S หรือ scale ครับ ดึง ตรงนี้ครับ ดึงด้านนี้นะครับ ให้มันกลับด้าน แล้วพิมพ์-1ตอนนี้ชิ้นงานตัวนี้ก็จะกลายเป็น mirror ของชิ้นนี้นะครับ วางตรงนี้ โอเคไหมครับ ง่ายๆเลยนี่ mirror ดูตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมจะดับคลิกเข้าไปข้างในครับ เพื่อเติมขาเก้าอี้ ผมก็ดึงครับ เห็นไหมครับว่าทันทีที่ผมดึงขาเก้าอี้อีกด้านหนึ่งนะครับ มันก็จะ ขึ้นมาทันทีเลย โอ้โหนะครับ เห็นไหมครับ และนี่คือกลยุทธ์ในการทำงานนะครับ พยายามวางแผนให้ ง่ายๆอย่างนี้ เห็นไหมครับ เรียบร้อยละ นี่คือการใช้คำสั่ง mirror ในการทำงาน อะไรก็ตามที่มันซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ หลายๆด้านเนี่ย เราใช้คำสั่ง mirror มันก็จะง่ายกับเรานะครับในการทำงาน นะครับ ไม่งั้นก็จะเสียเวลาในการทำเยอะเลยนะครับ อย่างนี้ กดคลิกตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึง โอเคไหมครับ mirror นะครับในการทำงานนะ เช่นเดียวกันครับกับชิ้นงานที่เป็นวงกลมก็ได้ ผมกด arc มันจะเป็น polygon นะครับ เป็นแปดเหลี่ยม ผมคลิก จะได้มานะครับ ผมกดจาก center line ตรงนี้ มาไว้ตรงนี้ นะครับ เรียบร้อย แล้วผมก็ลบทุกอย่างหมดทิ้ง เอาละนะครับ ผมกดตรงนี้ครับ make component create จากนั้นมานะครับ ผมกด rotate นะ Q นะครับ แตะตรงนี้ และผมก็ล็อกตรงนี้นะครับ control มาไว้ตรงนี้ ปุ๊บ ผมกดคูณ 3 คูณ 4 คูณ 5 โอเคนะครับ เรียบร้อยละ ต่อไปนี้ผมจะแก้ไขมันนะครับ ง่ายมาก ผมดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน ผมดึงขึ้น เห็นไหมครับ มันจะแก้ทันทีให้หมด auto ตอนนี้ผมก็จะดัดแปลงมันตรงนี้ อาจจะ offset มัน ผมก็ดึงลง เห็นไหมครับ ผมก็สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ทันทีแบบ auto เลย และนี่คือเทคนิคนะครับ การใช้ Component ที่นะครับมีประโยชน์กับเรานะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่วางแผนเรื่องการใช้ Component ให้ดีนะครับ เราก็จะมีปัญหาทันที โอเคไหมครับ นี่คือหลักการนะครับในการทำงานโปรแกรม SketchUp ให้ใช้ Component ในการทำงานให้มากที่สุดเพื่อให้มัน repeatable ก็คือให้มันซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ต่อไปครับ คนที่ทำงานโปรแกรม SketchUp อาจจะงงเรื่อง Component นะครับ คืออะไรมาดูครับ Component เนี่ยก็คือชิ้นงานนะครับที่ โปรแกรม SketchUp สร้างไว้เป็น Database เอาง่ายๆก่อน ผมกดเสานะครับขนาด 1.2 คอมมา.2 นะครับขึ้นมา แล้วผม P push pull ขึ้นไปนะครับ 3 เมตร เสาตัวนี้นะครับมีขนาดนะผม make component ก่อน ตั้งชื่อว่า C1 แล้วก็ create นะครับ ผมตั้งชื่อ C1 แล้ว create นะครับผมยกมาใกล้ๆแกนก่อน นะครับ ทันทีที่ผมสร้าง C1 และ create นะครับ โปรแกรม SketchUp เนี่ย ตรง default tray เนี่ย มันจะโชว์คำว่า outliner ขึ้นมาให้เป็น C1 และทันทีที่ผม copy C1 ไปเรื่อยๆ คูณอีก 4 ตัว มันก็จะโชว์ให้เห็นนะครับว่าเป็นชิ้นงานขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม copy อันนี้มาอีกนะครับ แล้วก็ นั้น outliner นะครับจึงเป็นหัวใจ ผมเลือกตรงนี้ครับ ผมคลิกขวา make unique ทันทีที่ make unique มันจะเป็นชิ้นใหม่ไหมครับ ขึ้น sharp 1แล้วผมคลิกขวาตรงนี้ครับ editing info ผมแก้มันเป็น C2 ปุ๊บ ชิ้นงานก็จะกลายเป็น C2 ซึ่งแยกกับ C1 เป็น component ความหมายคือผมทาสีตรงนี้เข้าไป มันก็จะเป็นตัวอื่นทันที สีอื่นทันที โอเคไหมครับ และเราสามารถเช็คได้จากอะไรครับ outliner คลิกบริเวณนี้บริเวณนี้บริเวณนี้เห็นไหมครับ ได้เลยนะครับ อันนี้ ต่อไปครับ บางครั้งเราทำงานนะ ชิ้นงานมันเยอะนะครับ แล้วเราอยากจะแก้ไขมันเนี่ย โปรแกรม SketchUp เนี่ยมีคำสั่งตรงนี้เจ๋งมากครับ ในงานโปรแกรม SketchUp นะครับ ถ้าคนไม่รู้นะจะงงนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราเขียนชิ้นงานเนี่ยอยากรู้เข้าไปข้างในตรงนี้เห็นไหมครับ อยากจะเห็นว่าไอ้ชิ้นนี้คืออะไรนะครับ เห็นไหมครับ C2 ตรงนี้ แต่เราไม่อยากเห็นสีฟ้าตรงนี้นะครับ วิธีการคือให้เราเป็นนี้ครับ เป็นคำสั่ง view component edit hide rest of model มันจะปิดตัวอื่นที่ไม่ใช่ component เดียวกันกับชิ้นนี้เลยทันที นี่ถือว่าสุดยอดมากนะครับ หลายคนไม่รู้นะครับ อีกทีครับ view component edit hide rest of model view component edit hide rest of model แต่ถ้าเราไม่อยากจะเห็นชิ้นอื่นที่มันไม่เหมือนกับชิ้นนี้ ให้เราไปที่ view component edit hide similar components แค่นี้แหละครับ ชีวิตก็ดีๆแล้ว เราสามารถ edit ได้ง่ายๆตัวเดียวนะครับโหมดตรงนี้นะครับ เราควรจะทำไว้ แต่ความหมายคือจริงๆ แล้วเราควรจะปรับโหมดตรงนี้ไว้ให้เป็น shortcut นะครับ เพราะว่าเรากดหลายรอบนะครับ กด 1 2 3 4 เสียเวลา ให้เราไปที่คำสั่ง Windows นะครับ Preference และกดไปที่ Shortcut Filter คำว่า rest เจอคำว่า rest ตรงนี้กดคีย์บอร์ดอะไรก็ได้นะครับคำสั่ง shortcut ที่อยากให้เป็นนะครับ กด N ก็ได้ กดบวก แล้วก็โอเค yes เรียบร้อยครับ N ลงมาข้างล่างปุ๊บ ตอนนี้ผมก็กด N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  เห็นไหมครับ แต่ผมปิด Hide Similar Component ไว้ ผมก็ปิดตรงนี้ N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  เห็นไหมครับ เรียบร้อยละง่ายๆนะตรงนี้ครับ โอเคนะ get นะครับ component ง่ายๆตรงนี้ เอาละแต่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ ดูนะ advanced กว่านั้น คือในโปรแกรม SketchUp จะมีคำสั่งตรงนี้ครับเรียก components default tray แล้วก็เราเลือกตรงนี้ครับ in model นะครับ in model ความหมายคืออะไรดูนะ แม้ผมจะลบชิ้นงานไปแล้วครับ แต่ผมยังมีชิ้นงานเก่าอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ มันเล็กนะผมดึงมาเห็นไหมครับ นั่นก็เพราะว่านะครับ ผมไม่ได้ purge มันออกเพราะว่าทุกครั้งที่เราใช้โปรแกรม SketchUp นะครับ component ต่างๆที่สร้างขึ้นเนี่ยโปรแกรมมันจำถ้าต้องการลบออกครับ กดตรงนี้ครับ คลิก แล้วก็ purge unused มันจะลบทุกอย่างทิ้งเลย แล้วเราก็จะมีเสาขึ้นมา เห็นไหมครับ เรียบร้อยเลย เอาแล้วดูต่อครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะสเกลเสาตัวเขียวตัวนี้ลงนะครับ S scale ทั้งหมดลงมา แล้วผมก็บอกว่า เฮ้ย ไอตัวนี้คือตัวใหม่นะ ผมอยากให้มันเป็นตัวใหม่ แต่ทันทีที่ผมดึง database มาครับ มันยังเป็นตัวเก่าอยู่ นั่นก็เพราะโปรแกรม SketchUp เนี่ยมันจำพื้นฐานตัวเดิมไว้นะครับ แม้เราออกคำสั่งสเกลนะครับ มันก็ไม่เปลี่ยน จนกว่าเราจะออกคำสั่งที่เรียกว่าคลิกขวาชิ้นงานนะครับ กด scale definition ตรงนี้เพื่อให้มันจำเป็นตัวใหม่ปุ๊บ แล้วตอนนี้ผมดึงมาครับ มันก็จะกลายเป็นตัวใหม่เลย นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ สีน้ำเงินเหมือนกัน สมมุติผมต้องการกดตัวนี้นะครับ scale ดึงขึ้นอย่างนี้ แล้วผมให้ตรงนี้เป็นตัวใหม่ ตอนนี้ผมจำไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับอุ้ยมันตัวนี้เป็นตัวเก่า ผมคลิกขวาตัวนี้ครับ แล้วกด scale definition ตอนนี้ชิ้นงานผมก็จะกลายเป็นตัวใหม่ทันที เห็นไหมครับ ง่ายไหมเอาละนะครับ ผมลบที่ทิ้ง มันก็จะออกมาเป็นตัวใหม่ ทันทีทั้งคู่เลย ต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะสเกลให้มัน นะครับ S scale ดึงขึ้น ผมต้องการให้มันสูง 1 เมตร enter ได้เลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ ผมกด S scale ดึงขึ้นแล้วใส่หน่วยนะครับ มันจะกลายเป็น 1 เมตรทันที 1m ปุ๊บ เอาละ แล้วผมก็กด scale definition ครับ คลิกขวา scale definition คลิกขวา scale definition ตอนนี้ชิ้นงานผมก็จะยาว 1 เมตรทั้งคู่ เห็นไหมครับ 1 เมตรทั้งคู่ เอาละนะครับ ผมก็ดึงมาเรื่อยๆ ดึงมาเรื่อยๆ ดึงมาวางเรื่อยๆ นะครับ ดึงมาวางเรื่อยๆ แล้วผมก็จะ copy มันออกไป และตอนนี้ผมก็จะนะครับ อยากจะแทนสีน้ำเงิน บริเวณนี้ครับ ด้วยสีน้ำเงิน ผมกดครอบทั้งหมดนะครับ คลิกขวาที่สีน้ำเงินครับ กด replace selected โอ้โห ง่ายไหมครับ ผมการตรงนี้แทนด้วยสีเขียว เลือกทั้งหมด คลิกขวา replace selected ครอบตรงนี้ครับ แทนด้วยน้ำเงิน replace selected เราสามารถจะแทนที่อะไรก็ได้นะครับในชิ้นงานด้วยชิ้นงานอีกตัวหนึ่งแต่มันจะอ้างอิงแกนที่ตรงกัน ก็คือตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะ replace เท่ากันพอดีนะครับ เพราะว่าแกนมันตรงกันตรงนี้ นั้นแกนคือสำคัญนะครับ เราสามารถจะเปลี่ยนแกนได้นะครับ โดยการ นะครับ คลิกบริเวณนี้ครับของ last tool set แกน เราเลือกแกนใหม่วางได้ นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บวางก็จบแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่การ replace selected ผมลบใหม่อีกทีหนึ่ง พยายามคิดตามนะครับ ลึกซึ้งนะ โปรแกรม SketchUp นะครับ แต่ไม่ยากเกินไปกดตรงนี้ครับ คลิก คลิก ดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะ copy มันออกมา แต่คราวนี้ผมจะ copy ตรงนี้นะครับ ผมเลือกตรงนี้นะ ผมกด scale ครับ พิมพ์ให้มันเป็น 2m พิมพ์เป็น 2m ครับ และตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแทนสีเขียวด้วยสีน้ำเงิน ให้ทายดูนะครับว่ามันจะความยาวเป็นยังไง ผมครอบตรงนี้ครับ คลิกขวา replace selected ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นสีน้ำเงินเลย ครอบอย่างนี้ปั๊บ คลิกขวา replace selected เพราะว่าทั้งสองชิ้นนี่มันเหมือนกันถูกไหมครับ ยาวเท่ากันถูกไหมครับนั้นเวลาสเกลของมันเนี่ยมันจึงเท่ากัน แต่คราวนี้เอาใหม่ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ยกสีน้ำเงินขึ้น 2 เมตร 2M enter และผมคลิกขวา scale definition นะครับ scale definition ตรงนี้ ดังนั้นเองความหมายคืออะไร database ของมันตอนนี้ ไอ้สีเขียว มันจะยาวจะสั้นกว่าสีน้ำเงินครึ่งหนึ่ง และตอนนี้ดูนะ เดี๋ยวผมจะเอาสีเขียว copy ออกไป และตอนนี้ผมจะ scale มัน ไอ้นี่คือ 2M และตรงนี้ครับคือ 0.5M นะครับ แล้วคราวนี้เป็นยังไงลองดูนะครับ ไอ้น้ำเงินยาวกว่าเขียว 2 เท่า ผมจะเอาแทนที่เข้าไปดูนะครับ ไอ้ตัวนี้คือ 1 2ไอ้นี่คือ 0.5 นะครับ ดูนะ ครอบทั้งหมดครับ คลิกขวา replace selected เห็นไหมครับว่ามีปัญหาทันทีครับ เมื่อเราแทนที่เข้าไปแล้วนะครับ ชิ้นงานใดก็ตามที่มันยาวกว่า มันจะ multiple คูณเข้าไปอีก ความหมายคือ 2 เท่าถูกไหมครับ อันนี้คือ1คูณ1คือเป็น 2 ไอ้นี่2คูณ2กลายเป็นอะไรครับ 4 เห็นไหมครับ ทันทีเลย มันจะ multiple นั้นจำให้ดีนะครับ Database ที่เป็นชิ้นงานเดียวกันที่ต้อง replace กันตลอด จะต้องมีความยาวหรือ definition เท่ากันนะครับ ในแกน Z ที่เราต้องการวางเข้าไป ไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องการแทนที่เลยนะครับจำให้ดีนะครับ นี่คือเทคนิคนะ หลายคนงงนะครับนะเบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ ไม่ get ตรงนี้นะครับ และต่อไปครับผมลบหมดแล้วผมก็ purge unused ต่อไปครับ component ที่มีความสามารถในการแทนที่เนี่ยต้องดูแกนให้ดี เดี๋ยวผมจะสร้างนะครับ ดึงเก้าอี้เข้ามา ไปที่คำสั่งดูนะมัน database มันดึงได้จากอินเทอร์เน็ต ไปที่ Windows นะครับ 3D Warehouse และผมพิมพ์แปลว่า table เข้าไป table แล้วผมก็ search ผมก็ดึง table มาตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ง่ายๆ ผมกดดาวน์โหลด yes ผมวาง เห็นไหมครับ ผมได้ table ขึ้นมา ผมดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน เห็นไหมครับ มันจะมีแกนอยู่ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีแกนสำคัญ ผมก็เอาแกนมันมาวางไว้ตรงนี้ ตรงขอบแล้วนี้ แล้วกดออกข้างนอกครับ yes ตอนนี้แกนผมอยู่ตรงนี้ละ โดยเขียวแดงน้ำเงินตรงนี้นะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะอยากจะแทนที่เก้าอี้ตัวนี้นะครับ ด้วยเก้าอี้ตัวอื่น โต๊ะตัวอื่นครับ ผมคลิกขวานะครับ โปรแกรมเซตจะมีคำสั่ง reload ดึงจากอินเทอร์เน็ตได้เลยครับ reload reload นี่ดึงจากข้างนอกนะครับ ดึงจากไฟล์ข้างนอก ของโปรแกรมเรา หรือถ้าเรากดตรงนี้ครับ ไปที่ warehouse reload เราจะไปดึงโต๊ะตัวอื่นมาได้นะครับ โต๊ะตัวอื่นมาได้ จากอินเทอร์เน็ต แต่แกนสำคัญครับ มันต้องแทนที่กันได้พอดี กดตรงนี้ครับ แล้วก็ดาวน์โหลด เห็นไหมครับ มันก็จะ อ้างอิงแกนเป็นหลัก นั่นแกนที่วางอยู่ต้องเท่ากันนะครับ นี่คือแกนเห็นไหมครับ ตรงนี้ โอเคไหมครับ เราสามารถจะแทนที่ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ และเรายังสามารถที่จะนะครับ เลือกชิ้นงานตรงนี้ออกมาได้นะครับนั้น Database ตรงนี้คือสำคัญนะครับ เอาละ อันนี้คือ basic ก่อนคร่าวๆนั้นจำให้ดีนะครับ SketchUp เรานะครับทำงานง่ายมาก เราสามารถจะดึง Database ได้หมดเลยครับ จากที่ไหนก็ได้ จาก local จากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วตอนนี้โลกเราเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Database สำคัญนะครับนั่นเอง Component คือหัวใจ วันนี้เป็น basic ให้ทุกคนรู้นะครับว่า Component นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ศึกษาดูนะครับ สวัสดีครับ